ท่านคะสวัสดีค่ะ
เยี่ยมคุณทักษิณมา
ท่านก็โอเคค่ะ ก็ทางผู้คุมบอกเราก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน แต่ว่าถามท่านท่านว่าร้องกี่เพลงท่านบอกว่าร้อง3เพลง พอร้องเพลงแรกแล้วก็พวก เด็กกันข้างล่างก็บอกว่าให้เอาอีกก็เลยสนุกก็เลยร้อง ไม่ก็คือก็ดูทั่วไปท่านก็โอเคเนาะตามสภาพ
เป็นยังไงบ้าง
ใครคง อยู่ตรงนั้นมันก็คงไม่ได้สบายแล้ว
ให้กำลังใจกันว่ายังไงบ้าง
ก็ให้รักษาสุขภาพแค่นั้นเอง
ถ้าลูกชายต้องลงการเมืองเป็นหนึ่งในแคนดิเดตจริงๆตรงนี้แสดงสนับสนุน แค่ไหนแล้วมีการบอกถึงสถานการณ์การเมืองแนะนำยังไงบ้างไหมคะ
ไม่ได้คุยอะไรเลยเพราะว่าเขา มีวุฒิภาวะพอ แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้ยุ่งไม่ค่อยรับรู้อะไรเท่าไหร่
ค่ะ